ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยกลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยผมให้เพื่อนรีบเข้าไปทำกันได้เลยนะผมเพราะของชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะออกไวมากๆนะครับเพื่อนๆของที่เราพามาหากันวันนี้น่าคือ UFO Light Beam นะผมนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 25,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 2,385 ชิ้นเท่านั้นเองครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นะคือ map Build a Rocket vs Mark Rober นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขานะครับให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะผมตรงนี้นะครับก็คือ quest UFO อันนี้นะครับเพื่อนเขาให้เราทำนะผมก็คือมีด้วยกันทั้งหมดแค่2อย่างนะเพื่อนอย่างแรกนะผมเขาให้เราเดินทางไปยังมานะผมหรือว่าดาวอังคารนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่2นะผมเขาให้เรา on เวลาเนี่ยเป็นจำนวน30นาทีนะผมบอกเลยว่า quest นี้เนี่ยมันเหมือนกับรอบที่แล้วเลยนะผมก็ให้เพื่อนทำเหมือนกันเลยนะผมแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยผมแนะนำนะผมขั้นตอนแรกนะเพื่อนขั้นตอนแรกนะผมอันนี้ยานนะครับ เขาจะมีอุปกรณ์ให้เพื่อนสร้างยานนะผมซึ่งยานเนี่ยเพื่อนสามารถสร้างได้เลยนะผมอย่างนี้นะนี่ครับก็จะสร้าง อันนี้ผมสร้างแบบยานโง่ๆให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผม นี่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนได้ฐานแล้วใช่ไหมก็ให้เพื่อนใส่ พวกอุปกรณ์เสริมนะผมพวกพวงมาลัยพวกอันนี้นะครับพลังงานเชื้อเพลิงนะเพื่อนเขาจะมีเทอร์โบนะผมอันนี้เพื่อนๆต้องแต่งให้ครบนะผมอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีปีก มีเครื่องไอพ่นนะผมแล้วเชื้อเพลิงพลังงานนะหลักๆนะผม3อย่างนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่ปลดถึงเวลอะไรก็สามารถไปแต่งกันได้เลยนะผมแล้วก็อย่างที่3นะผมอย่างที่3เนี่ยจะเป็นพวกอุปกรณ์การขับนะผมการขับอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะเพื่อนๆจะเอาเก้าอี้เอาพวงมาลัยอันไหนนะผมเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะ มีด้วยกันหลากหลายอันเพื่อนแต่นี้ผมเล่นไปไกลครับผมบอกแล้วว่าเกมนี้เล่นโคตรเพลินนั้นเพื่อนอันนี้ผมเข้ามาเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนแรกผมนึกว่า quest มันเนี่ย ให้ไปไกลกว่านี้ผมสรุป quest มาเหมือนเดิมนั้นเพื่อนผมก็เลยสร้างเป็นยานลำนี้มานะครับผมเป็นไงยานผมเท่นะผมเป็นไงแรงอันตรายเดี๋ยวผมขออนุญาตขับให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมว่าวิธีการเล่นเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะหลังจากที่เพื่อนได้ยานอย่างนี้มาแล้วครับให้เพื่อนกระโดดขึ้นมานะแล้วก็จากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือที่เขาจะมีคำว่า land อยู่นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดได้เลยนะผมมากดไปนะครับจากนั้นผมยานเราจะออกตัวนะอันนี้นะครับผมใครที่แต่งเครื่องแรงๆเนี่ยระวังบังคับกันไม่อยู่นะเพื่อนเพราะผมเนี่ยบางทีเนี่ยตอนที่ผมแต่งแรงๆเนี่ยบังคับไม่อยู่เลยนะผมวิธีการเล่นนะผมอันนี้อาจจะบังคับยากสักนิดนึงนะผมพอถึงตรงนี้นะเพื่อนผมแนะนำเพื่อนอย่างหนึ่งครับผมพอใครที่มาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ตรงนะผมแนะนำให้เพื่อนบังคับซ้ายขวาอย่างนี้นะผมให้มันตรงก่อนนะผมแล้วเพื่อนค่อยกด ไปต่อนั้นเพื่อนซึ่งดวงแรกเนี่ยมันเป็นมูนก็คือพระจันทร์นะเราต้องไปต่อนะ กดโนนะผมเสร็จแล้วนะครับผมเห็นไหมให้เพื่อนบังคับอย่างนี้นะครับ วายบังคับอย่างนี้นะครับก็ชนโชว์ไปเลยสิครับวายโกโก้คันครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับขออนุญาตแก้มือนะเพื่อน เนี่ยครับต้องคอยหลบดีๆนะครับผมซ้ายขวาสวับสวับ ไม่เป็นไรครับผมยานเราถึงแล้วเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะพอเรามาถึงดาวแล้วเนี่ยเพื่อนกดคำว่า yes นะผมลงได้เลยนะดวงนี้นะครับผมที่เราต้องทำ quest นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะเพื่อนเขาให้เรานะผม on อยู่ในนี้เป็นเวลา30นาทีนะผมซึ่งใครที่แบบมาถึงไวไม่มีอะไรทำผมก็แนะนำให้เพื่อนมาขุดหินตรงนี้นะผมบอกแล้วว่าหินตรงนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะเพื่อนเราสามารถเอาไปขายเนี่ยแล้วเอาเงินมาอัพที่ขุดหรือว่า อัปเกรดยานเราให้มันแรงๆได้ผมเผื่ออนาคตเนี่ยของมาใหม่สวยๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจะได้ไม่ต้องมาเล่นรอนะเพื่อนระหว่างรอเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลยนะผมบอกเลยว่าแต่ละอย่างของแต่ละอย่างราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆยิ่งคนไหนที่ยิ่งไปไกลแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวแล้วผมเงินเนี่ยอู้ฟู่แน่นอนครับเพื่อนๆอ่ะอย่างอันนี้นะเพื่อนอันนี้ผมมาเล่นตั้งแต่เมื่อวานนะผมอ่ะตอนนี้ผมก็ใช้ที่ขุดเป็นอันนี้นะผมอ่ะอันนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะผม100,000หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแค่สีเขียวเนี้ยผมก็บอกเลยว่ามัน แรงจัดๆเลยผมกับการขุดนะ ไกลเพื่อนดูนะผมนี่ครับสีเขียวอะไรเอ่ย40 ล้าน80 ล้านโอ้บอกเลยเกมนี้เล่นเพลินแน่นอนครับเพื่อนใครที่ยังไม่เล่นยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะผมเอาละครับแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่เรารับของกันได้เลยนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆโอ้โหหลังจากที่ผมพูดไปคนเดียวตั้งนานผมลืมนะเพื่อนว่าผมเนี่ยไปกดหยุดคลิปไว้นะผมตอนแรกเนี่ยผมกลัวว่าคลิปมันยาวใช่ไหมผมก็เลยกด stop ไว้ก่อนแล้วพอของมาเนี่ยผมก็กะว่าแบบค่อยมากดใหม่แล้วกันว่าสรุปผมลืมแล้วผมก็พร่ำไปงั้นนะผมพร่ำไปคนเดียวแล้วมาดูคลิปเอ้าตอนผมจะตัดเอ้าคลิปหายสรุปว่าผมเองครับผมมือผมมันซนนะเพื่อนปกติก็ผมจะอัดยาวทีเดียวนะแต่วันนี้ผมทะลึ่งไงไม่รู้ไปกดหยุดก่อนนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมหลังจากที่เมื่อคนไหนที่ on จนครบแล้วเนี่ยเขาจะมี pop-up เด้งลงมาตรงกลางนะครับผมเสร็จแล้วเพื่อนก็กดได้เลยนะอันนี้ผมก็น่าจะไม่มีภาพให้เพื่อนดูแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปดูให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะเพื่อนของชิ้นนี้เขาจะอยู่ส่วนหลังนะครับเพื่อน ส่วนหลังส่วนอันนี้นะครับผม เลขที่ออกคือ โอเคครับ5,872นะผมก็เป็นของฟรีง่ายๆนะผมบอกเลยว่าใส่แล้วโคตรสวยสวยจริงสวยปะล่ะเพื่อนดูดิ ให้เพื่อนดูเต็มๆนะน้องโลนซ่ากับ UFO สีเขียวนะเพื่อน เข้ากันที่ลงตัวนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้ต้องรีบแล้วผมก่อนของมันจะหมดนะครับเพื่อน